รายการนี้จัดทำเพื่อความบันเทิง เรื่องเล่าอาจไม่ใช่ข้อเท็จจริง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังครับ สวัสดีครับคุณผู้ฟัง เรื่องเล่าฟังเพลิน รายการพอดแคสต์ในสไตล์เรื่องเล่าวิทยุกระจายเสียง วันนี้เสนอเรื่อง ผีปอบเข้าสิงทั้งบ้าน เรื่องนี้หลอนและลึกลับจนถึงทุกวันนี้ครับ ย้อนกลับไปในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยห้าสิบเอ็ด หรือประมาณ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ปีก่อน ณ หมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งในจังหวัดยโสธร ชื่อว่า บ้านสงยาย หมู่บ้านแห่งนี้อยู่ห่างไกลจากตัวอำเภอ ถนนลูกรัง และตะวันตกดินเร็ว ไม่มีไฟฟ้า ไม่มีเครื่องมือแพทย์อันทันสมัย มีแต่ชาวบ้านกับความเชื่อ คืนหนึ่ง ครอบครัวชาวนาครอบครัวหนึ่ง มีลูกสาวคนโตวัยสิบเจ็ดปี เกิดล้มป่วยกระทันหัน กินข้าวไม่ได้ ตัวสั่น ลุกมาพูดคนเดียวตอนกลางคืน แล้วจู่ๆเธอก็ร้องเสียงหลงว่า อย่าเข้ามา ข้าไม่ไปด้วย ก่อนจะคลานไปกินตับดิบของหมูที่วางไว้บนถาดในครัวชาวบ้านก็เชื่อทันทีว่าเธอนั้นโดนผีปอบเข้าสิง ผีปอบคืออะไร ปอบคือผีชนิดหนึ่งในความเชื่อของคนอีสานโบราณและลาวเชื่อว่าเป็นวิญญาณเร่ร่อนที่ต้องอาศัยกินของดิบ เช่น เนื้อดิบ ตับสด อวัยวะมนุษย์เพื่อดำรงอยู่ ปอบจะเข้าสิงร่างของคนแล้วกินพลังชีวิตของผู้อื่นหรือทำให้เจ้าของร่างแสดงพฤติกรรมประหลาด ความเชื่อเรื่องนี้ฝังรากลึกชนิดที่ว่า ถ้าหมู่บ้านไหนมีปอบอยู่ บ้านนั้นจะถูกตัดขาดออกจากสังคม หลังจากคืนนั้น เพื่อนบ้านก็เริ่มได้ยินเสียงคนในบ้านนั้นร้องโหยหวนกลางดึก มีเสียงเห่าหอนจากสุนัขทั่วหมู่บ้าน แม่ของเด็กก็เริ่มพูดคนเดียวกลางตลาดน้องสาววัยเก้าขวบ หันหน้ามายิ้มแล้วพูดว่า ปอบอยู่ในท้องแล้วจ้า ไม่ถึงหนึ่งเดือน มีคนอีกห้าคนในบ้านเดียวกัน แสดงอาการคล้ายกัน ชาวบ้านแตกตื่น เสียงลือกระจายไปทั่วว่า บ้านนี้เป็นบ้านปอบ ไม่มีใครกล้าเดินผ่านหน้าบ้าน แม้แต่ตอนกลางวัน ผู้นำหมู่บ้านเรียกหมอผีจากตำบลข้างเคียงมาทำพิธีถอน มีการใช้ข้าวสารเสก น้ำมนต์ ไข่ไก่ดิบ และไม้คาดผี หมอผีบอกว่า ในบ้านหลังนี้มีปอบอยู่ถึงสามตัว ระหว่างทำพิธีมีคนในบ้านดิ้น พลิกตัวร้องลั่นว่า อย่าเอาข้าออกไป ข้าอยู่ในนี้สบายดี หลายคนยืนยันว่า เห็นควันดำออกจากปากของหญิงสาวระหว่างพิธี และจู่ๆก็เงียบลงเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่เรื่องยังไม่จบครับ หลังจากพิธีไล่ปอบไปไม่ถึงเดือน ผู้เฒ่าผู้แก่ในหมู่บ้านก็เริ่มตั้งข้อสงสัยว่าจริงหรือไม่ที่บ้านนี้เป็นปอบ หลายคนเริ่มสังเกตว่าคนในบ้านนั้นแอบไปกินตับดิบกันจริงๆ แต่ไม่ใช่เพราะโดนผีเข้าสิง แต่เพราะเชื่อว่ากินของดิบแล้วจะกันผีได้ กลายเป็นวงจรอันตรายที่ความกลัวกลายเป็นความเชื่อ และความเชื่อนำมาซึ่งความรุนแรง วันหนึ่งมีเหตุการณ์ไม่คาดฝัน เด็กหนุ่มในหมู่บ้านใช้ไม้ไล่ฟาดชายวัยกลางคนจากบ้านนั้น เพราะคิดว่าเป็นร่างของปอบ และเกิดเหตุการณ์ขับไล่ครอบครัวออกจากหมู่บ้าน ภายหลังจากหลายสิบปีผ่านไป มีนักมนุษยวิทยาและนักจิตวิทยาเข้ามาศึกษาพฤติกรรมผีปอบและตั้งสมมติฐานว่า สิ่งที่เกิดขึ้นในบ้านสงยายอาจเป็นกรณีของโรคกลุ่มอาการทางจิต Mass Psychogenic Illness หรือ เอ็ม พี ไอ คล้ายอาการที่เกิดขึ้นพร้อมกันในกลุ่มคนที่อยู่ในสภาพแวดล้อมเครียด เหนื่อยกลัว ล้า หรือมีความเชื่อทางไสยศาสตร์รุนแรง ผู้ที่เริ่มมีอาการจะส่งผลต่อจิตใจของผู้อื่นในกลุ่มให้แสดงอาการตามไปด้วย และพฤติกรรมกินของดิบก็อาจเป็นผลของพิธีกรรมมากกว่าการโดนผีสิงจริงๆ แต่ความน่าสนใจอยู่ตรงนี้ นักวิชาการคนหนึ่งเคยถามหญิงชราเจ้าของบ้านหลังนั้นว่า ยายเชื่อไหมว่าปอบมีจริง หญิงชราเงียบไปสักพักแล้วตอบว่า ข้าไม่เห็น ข้าไม่กลัว ข้ารู้แค่ว่าตอนนั้นมันอยู่ในบ้านข้าจริงๆ ขอบคุณแหล่งอ้างอิงข้อมูลนะครับ งานวิจัยผีปอบกับจิตสังคมในสังคมอีสาน ศูนย์มนุษยวิทยาสิรินธร หนังสือผีปอบและคนเป็น โดยดอกเตอร์สมฤดีสุตันตานนท์ บันทึกเหตุการณ์บ้านสงยาย วารสารมติชน ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด และเว็บไซต์ไทยรัฐออนไลน์ครับ ระหว่างความกลัวกับความจริง บางครั้งเราเลือกเชื่อในสิ่งที่เราไม่กล้าเข้าไปดูใกล้ๆ แล้วคุณล่ะ กล้าเข้าไปดูในเงามืดไหมครับ เรื่องเล่าฟังเพลิน ขอบคุณที่รับฟังและพบกันใหม่ในเรื่องถัดไป สวัสดีครับ